วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำชิงช้าแบบโคตรง่าย นี่เห็นไหมต้นไม้ เราก็เอาเชือกมาสองเส้น เลือกเชือกที่สามารถรับน้ำหนักเราได้ผมว่าเลือกเป็นเชือกไนล่อนใหญ่ๆหน่อย วิธีการทำไม่ยาก ถ้ามันต้องผูกปมแบบนี้ดู ถ้าเป็นเชือกที่มีสองปมทำแบบนี้ได้เลยดูนี่ กะเห็นไหมผมจะกะทั้งสองฝั่งให้เท่ากันแบบนี้เห็นปะฝั่งนี้ผมทำไปแล้วเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้วิธีการทำนี่ขอดปมแบบนี้เลย เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเข้าหาเส้นบนเส้นของใครของมัน เสร็จแล้วมัดเก็บปลาย เพื่อไม่ให้อะไรเพื่อไม่ให้แบบเวลาเรา เนี่ยมัดเก็บปลายแบบนี้เข้ามาดูนี่ มันจะได้เหมือนกันทั้งสองด้าน มัดเก็บปลายไว้ ปึ๊บไม่ยากเพื่อที่ให้มันแบบว่ามันไม่ได้ต้อง ลุงลังขอดปม เก็บเชือกดึงให้มันรัดมันจะได้ลักษณะนี้ เนี่ยมันจะได้ลักษณะนี้เนี่ย เสร็จแล้วเรากลับเชือกดู ลูดข้างบนขึ้นมา ลูด แบ่งเชือกให้เท่ากันเอาตรงที่เราทำปมอะไปไว้อยู่ตรงกลางด้านบน นี่มันจะได้ลักษณะนี้นี่ไงแบ่งครึ่งคือจะเท่ากันเลยดูเนี่ย ประมาณนี้แบ่งครึ่งเสร็จแล้ว นี่เลยผมก็จะเอา ผมเดินไปเจอมา วางไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนี่ทำแบบนี้เข้ามาดู ผมจะวางนะปึ๊บ ดูเชือกข้างบนให้ตรง เสร็จแล้วนี่วัดความสูงจากเอวเรานี่ปึ๊บแบบนี้จับไว้ ทาบไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งทาบเสร็จแล้วม้วน ม้วนหนึ่ง ม้วนสอง แล้วก็ม้วนสามนี่ มันจะพอดีแบบนี้เสร็จแล้ว มาทำอีกฝั่งหนึ่งดู ปึ๊บ จัดปึ๊บ นี่ จับเชือกไว้ม้วน หนึ่ง สอง แค่นี้ นี่แค่นี้ก็ได้แล้วเห็นไหม นั่งได้ง่ายๆแบบนี้เลยดู เป็นไง แค่นี้เองสำหรับการทำฉิกช้านะตรงนี้นะ จะเลือกเป็นไม้ก็ได้จะเลือกเป็นท่อนเหล็กแบบนี้ก็ได้นะเนี่ยปรับตึงหย่อนให้มันเท่ากันแค่นั้นเองเนี่ย ใช้งานได้เลยไม่มีหลุดไม่มีคายด้วยที่สำคัญ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ ดู จะมาแนะนำทริคเล็กๆนะครับสำหรับนี่เข้ามาดูบิ๊ก เวลาใครที่ซื้อน้ำมันหรือว่ากรอกน้ำใส่ถังนะเนี่ยปิดเปล่าๆโดยไม่มีจุกยังไงก็กระเฉาะยังไงก็กระเด็นถูกปะ ถูกไหม
ครับ
ถูกปะ
ถูกครับ
เนี่ยมันจะกระเด็นออกแบบนี้นะวิธีการปิดปากถังที่ถูกต้องนะคืออย่าไปปิดแบบนี้เลยถ้าเราไม่มีจุกข้างใน รู้ไหมสิ่งที่ช่วยกันไม่ให้น้ำมันหรือน้ำกระเฉาะออกจากถังมีอีกอย่างหนึ่งที่เราควรมีนะนี่เลย ถุง หิ้วเราเนี่ยแหละเนี่ยขนาดไหนก็ได้นี่วางไปบริเวณปากถุงแบบนี้ดู เนี่ย เวิร์บแบบนี้นะ วางไปเสร็จแล้วนะ เอาฝาปิดแค่นี้ หมุน เนี่ย หมุนแบบนี้ได้เลย เนี่ยแค่นี้ เหมือนแบบว่าเป็นเนี่ย ถุงเนี่ยเหมือนเป็นโอลิงอีกชั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้น้ำมันเนี่ยกระเฉาะออกมาเลยนะ แบบนี้นะ วิธีแก้ไขง่ายๆนะสำหรับใครที่ต้องไปเติมน้ำมันหรือเติมน้ำต่างๆนะวิธีนี้ช่วยได้ให้น้ำหรือน้ำมันเนี่ยไม่กระเฉาะออกใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ ประโยชน์ของใบสะเดานี่มีหลายอย่างเนี่ย เห็นใบเขาอาจจะเหมือนว่าไม่มีประโยชน์แต่ มีประโยชน์มากๆสำหรับใบสะเดานะเนี่ย เวลาเราเข้าป่านะ หรือว่าไปแคมปิ้งไปเดินป่าต่างๆนะถ้าเราเจอใบสะเดาเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเลยว่าที่บริเวณที่เราจะไปพักแรมหรืออยู่อ่ะ มันมีมดมีแมลงมียุงเยอะให้เราทำสิ่งนี้ได้เลยเอาใบสะเดาเนี่ยไปขยำน้ำ ขยี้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 ให้เป็นน้ำ ให้น้ำเนี่ยออกกลิ่นสะเดาเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ไปสาดไว้บริเวณรอบๆที่ที่เราอยู่แค่นี้ จะช่วยไล่พวกมดพวกแมลงต่างๆได้อย่างดีเลยนะสำหรับใบสะเดานะพี่ๆน้องๆคิดว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะสำหรับใบสะเดาไล่แมลงนะฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ อย่าลืมทำนะได้ประโยชน์ด้วย